เราไปดู เราแช่ไว้3 คืนครับวันนี้ โห มีแต่คราบเยอะเหมือนกันนะครับพี่น้อง เป็นคราบ น้ำยาครับ คราบน้ำยา คราบน้ำยาด้วยคราบสกปรกด้วย หนักเหมือนกันนะครับ ก็จะปั่นทิ้งนะครับ โอ้ คราบเยอะเหมือนกันเนี่ย คราบสกปรกก็เยอะอยู่ครับ น้ำดำเลย ก็เยอะใช้ได้อยู่ เราจะปั่น ล้างถัง3 คืนแล้วครับ คราบสกปรกก็ออกพอสมควร คือใส่เสื้อผ้าไปมันรู้สึกคันนะครับ มันจะสิ่งสกปรกอยู่เยอะประมาณเกือบ10 ปีแล้วครับ10 ปีซื้อตั้งแต่ปี55 56ก็ ตอนนี้64 65แล้ว10 ปีแล้ว เครื่องซักผ้านี่10 ปีแล้วซ่อมครั้งเดียวเอง ไม่ได้ล้างถังสักเท่าไหร่เลย นี่เราก็ซื้อผงล้าง เลิฟโฮมมาใส่นะครับ สั่งจาก Lazada 10 ซองครับใส่10 ซองเลย ไม่ถึง100 บาทนะครับ70 กว่าบาทรวมส่ง ล้างบ้างก็ดีครับมันสกปรก เหมือนกันนะครับเครื่องซักผ้า ล้างถัง เราจะได้สวมใส่เสื้อผ้า สะอาดนะครับ โอเคขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม